แฟชั่นโฟโต้สื่อสารเปรี้ยวเค็มหวานเผ็ด รสชาติของเมืองเพชร แต่ภาพไหนรสไหนดูคำใบ้ได้ด้วย AR ค่ะ ภาพโทนเขียวส่องผ่านฟิลเตอร์ IG พบคำว่ามะนาวแป้นรำไพ ผัดไทย ปูนปั้น ละครชาตรี แทนรสเปรี้ยวรสเด่นอำเภอท่ายาง และศิลปะขึ้นชื่อในอำเภอเมือง การชมแบบส่องมือถือไปใกล้ๆ มาจากไอเดียว่าเพชรบุรีมีอะไรซ่อนอยู่ แค่ต้องพาตัวเองเข้ามาดูไม่ผ่านเลยไป ผลงานโตวิรุนันท์ชิดเตชะ ตัวแทนมุมมองคนนอกและผู้จัดนิทรรศการ รูปรสแห่งเมืองเพชร Portrait Taste of เพชรบุรี ส่วนมุมมองจากคนในต้องห้องนี้ค่ะ ราวกับเปิดประตูสู่ป่าลึกแก่งกระจาน จัดแสดงภาพสัตว์และพันไม้หายากของเจ้าหน้าที่อุทยาน ผู้ค้นพบเอื้องสิริชัย ครูเอสิริชัยรักซื่อ ในรูปแบบเหมือนฉีกจากสมุดโน้ตนักวิชาการ 29 ปีในหน้าที่ มีหลายเรื่องภูมิใจเล่า อย่างภาพจระเข้น้ำจืดใกล้สูญพันธุ์ เคยต้องถ่ายมาให้ได้ เพื่อยืนยันการมีอยู่จริงกับยูเนสโก ก่อนขึ้นทะเบียนกลุ่มป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลก
ประมาณปี 2558 เนี่ยนะครับทางยูเนสโกเขาก็ขอยืนยันดูจากร่องรอยแล้วเขาอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องไปรอ ก็มันไม่โป๊เชะ <laughs> ประมาณเดือนหนึ่ง <laughs> คานศอกเข้าไปเลย เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยมองเห็นเรา พอไปถึงตรงจุดบังภัยเนี่ยนะครับพอเราชะโงกหน้าขึ้นไปมองเขาเนี่ย ปรากฏว่าเขามองเราอยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้วว่าเรามา แต่คือเขายังดีตรงที่ว่าเขายังอยู่ให้เราประมาณ 10 วินาที เราก็ กดชัตเตอร์รัวเลย การจัดนิทรรศการน่าจะเป็น งานแรก ครับในชีวิตเลย
งานภาพถ่ายมันสามารถต่อยอดอะไรบางอย่าง มันสามารถ inspire คนได้ มันสามารถทำสร้างเป็น informative เนาะให้ข้อมูลแก่คนได้ หรือสร้างแรงบันดาลใจอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วจริงๆแล้วมันไม่มีใครที่สามารถเล่าเรื่องราวของบ้านตัวเองได้ดีเท่ากับเจ้าของบ้านหรอก ดังนั้นในงานนี้ครับก็จะแบ่งจริงๆมีศิลปินที่มาจากโรงเรียนสังเคราะห์แสงมาจากกรุงเทพก็ร่วมกับศิลปินที่ ช่างภาพที่เขาเป็นคนในพื้นที่เองด้วยอะไรเงี้ยอาทิเช่นชะอำ หรือแก่งกระจาน
นาเกลือเป็นกองกอง เห็นบ่อยแต่มองข้ามมาตลอด หากผู้กำกับภาพเบื้องหลังหนังดัง แบงค์ชัยพฤกษ์เฉลิมพรพาณิชย์เพิ่งได้หยุดสัมผัสความงามจริงๆ เมื่อลงพื้นที่ทำงาน จึงจัดวางผลงานให้ผู้ชมมาคุยดูได้ในกองเกลือ ได้ทั้งจับผลึกเกลือของแท้ และดูภาพถ่ายเล่าถึงอำเภอบ้านแหลม แหล่งเกลือคุณภาพ และยังมีป่าโกงกางบางตะบูนที่พาดาราสาวอายกมลเนตรไปหลงรัก สร้างคอนเทนต์วิดีโอลงช่องกมน.แสนวิวใน 9 วัน ปังเกินคาด สมความตั้งใจที่อายหนึ่งในศิลปิน อยากให้คนมารู้จักชุมชนน่ารักที่ยังไม่แมส อย่างบางตะบูน ยังมีโซนครัวที่จัดวางอาหารเพชรบุรีขนาดจิ๋วโดยพลอยดาวธีระเวช นี่จึงเป็นนิทรรศการที่มากกว่ารูปและรส ออกแบบการนำเสนอเก๋ๆโดยกลุ่มช่างภาพโรงเรียนสังเคราะห์แสงค่ะ โดยเมื่อจบงานศิลปะส่วนหนึ่งพร้อมโยกย้ายไปเป็นสื่อเรียนรู้ค่ะ
ทุกชิ้นงานจะพยายามคิดมาเพื่อนอกจาก exhibit เสร็จมันสามารถควรจะต้องถูกเอาไปใช้งานต่อได้ ยกตัวอย่างอย่างอำเภอเมืองเงี้ยคุยกับพี่เบียร์เสร็จมีไอเดียแชร์ไอเดียร่วมกันรู้สึกว่าไอ้ puzzle เนี้ยที่เป็นรูปสถาปัตยกรรมเก่าเนี่ยมันเรียงเรียงไปเรียงเรียงมาจริงๆมันคือสื่อการสอน ของโรงเรียนได้เลยนี่ที่พูดถึงสถาปัตยกรรมในยุคนี้ แล้วก็ให้คนมาได้blend เข้าไปกับอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าอันเนี้ยควรจะอยู่ในโรงเรียนแต่เนี้ยเราก็ได้กระทำการ ป่าวประกาศตามโรงเรียนว่าใครสนใจมา adopt ชุมชนหลายอันเห็นป้ายงานสวยๆ มันมีคำว่าเพชรบุรีเขาชอบก็โอเค เราไม่ห่วงเลยวันที่ 24 เก็บงานเราก็ประกาศเลยว่าใครมาก็มาขนกันไปได้เลยอะไรเงี้ยครับ รวมถึง งานบางชิ้นของทริปไลกาเราคุยกันไว้แล้วเราจะแสดงเป็นไวนิลเป็นภาพถ่าย ซึ่งพอเสร็จงานปุ๊บเราจะมาตัดเป็นถุง
ครีเอทีฟคิดกันว่าเราจะไปจิ้มที่ไหนอย่างเงี้ยอย่างน้อยคือมันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เรา คิดว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันต้อง mass แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากับบางตะบูนอ่ะมันคือความเรียบง่ายแต่มันดันน่ารัก แล้วมันคือของจริง อาหารที่ไปกินอร่อยจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันเลยแบบเฮ้ย ไม่คิดว่าคนจะชอบอะไรที่มันเรียบง่าย แล้วเขาอยากเที่ยวตาม บางคอมเมนต์บอกว่าพี่เป็นคนชะอำแต่ไม่เคยไปบางตะบูนเลย อยากไปเที่ยวตามน้องอายจังอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าเฮ้ยแค่หนึ่งคอมเมนต์อย่างเงี้ยหนูก็แบบรู้สึก happy ละ
รูปรสแห่งเมืองเพชร Portrait Taste of เพชรบุรี ยังเป็นโปรเจกต์ใหญ่เล่าเรื่องชุมชน ผ่านกิจกรรมหลายจุด ได้แพร East Hungry เจ้าของ channel อาหารและความยั่งยืน จับมือเชฟชุมชนบางควายนำวัตถุดิบประมงพื้นบ้านมาขึ้นโต๊ะ เสิร์ฟแบบ chef's table ในบางควาย Table ที่ยังมีถึงสุดสัปดาห์นี้ 24 มีนาคม Photo Walk โดยช่างภาพคนเพชรบุรีแท้ เบียร์เจ้าของเพจโฟโต้โมโมถ่ายทอดความรู้ด้านสถาปัตย์กับภาพถ่าย ส่วนนิทรรศการรูปรสแห่งเมืองเพชร จะแสดงถึง 23 มีนาคม 2567 ที่อาคารเพชรปิ่นแก้ว อำเภอเมือง และปิดฉากพร้อมๆงานใหญ่ งานพระนครคีรีเขาวังค่ะ
คุณผู้ชมคะอดีตของสถานที่จัดงานก็มีเรื่องราวค่ะ ที่นี่เนี่ยเป็นอดีตร้านของฝากร้านขายขนมแห่งแรก ๆ ของเมืองเพชรนะคะ ดังนั้นความหมายของการที่คนมาดูนิทรรศการที่นี่เขาก็หวังละค่ะว่าให้ได้รับอะไรกลับบ้านไปเป็นของฝากกลับไปค่ะกนิษฐาดีมี ThaiPBS รายงานค่ะ